เจอหน้าจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเจอหน้าจอนะคะสำหรับตอนนี้หญิงเจอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะคุณผู้ชม หญิงเจอเนี่ยได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดหลักสูตรใหม่นะคะ สาขาวิชาศิลปะและเทคโนโลยีการประกอบอาหารค่ะ ว่าแต่วิชานี้จะน่าสนใจยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้สักนิดนึงค่ะ
อย่างแรกเลยก็เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจว่าประเทศเราจะเป็นศูนย์กลางอาหารของโลกแล้วก็ใช้อาหารไทยเป็นหลักแต่เราเนี่ยขาดแคลนแรงงานเพราะครัวแม่ครัวฝีมือเราก็เลยมาคิดกันว่าเราน่าจะต้องเปิดหลักสูตรที่มีความครอบคลุมทั้งเชิงลึกแล้วก็เชิงกว้างเกี่ยวกับด้านการประกอบอาหารครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ของปริญญาที่เราเรียกว่าอาชีวศึกษาอัจฉริยะ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลักสูตรนี้ของที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าเราจะดูชื่อปริญญาก่อนเลยเนี่ยเราจะใช้ว่าเทคโนโลยีบัณฑิตเป็นปริญญาที่เป็นการบูรณาการของศาสตร์หลายๆศาสตร์นะครับในที่นี้ก็คือจะมีวิทยาศาสตร์อาหารนะครับสังคมศาสตร์อาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะรวมถึงการพวก การบริหารจัดการการบริการภาษาต่างประเทศคือเราเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงงานฝีมือที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีในประชาคมอาเซียนคือมีการเซ็นกรอบความเข้าใจร่วมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่มีฝีมือจริงๆนี่ก็สามารถที่จะมีโอกาสทางอาชีพมากมายไม่จำกัด
ค่ะ ค่ะ ต้องรีบขอใบสมัครอาจารย์ไปลงกรอกบ้างแล้วนะคะโอเคถ้ายังไงวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ